สวัสดีครับ คลิปนี้ผมกสิพาพี่น้องมา เอ่อแนะนำวิธีการ ตอน กิ่งบักนาวนะครับ อันนี้เป็นต้นบักนาวที่ปลูกไว้มันเอ่อ สองปีสามปีแล้วนะครับแต่จำบ่ได้ว่ามันเป็นพันธุ์อิหยังนะครับ มันมันดกครับ อันนี้เก็บออกแล้ว <laughs> เก็บออกแล้วบักหลายครับ มันดกแล้วบัดนี้มันไอ้ มันมีต้นเดียวนะครับ มันขึ้นสูงโพด <laughs> ก็เลยว่าสิเฮ็ดให้มันเป็นพุ่มๆแหน่จักหน่อยสิตัดทางเทิงออกนำ นะครับ แล้วก็สิขยายพันธุ์มันไปปลูก นะครับ เห็นว่ามันดกครับ ดกแล้วก็รู้สึกว่ามันมีน้ำ มีน้ำดีนะครับ มันเปลือกบางครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นไอ้พันธุ์อิหยังดอก แต่ว่าก็ มันดก <laughs> ก็เลยเอ่อมัน รู้สึกว่าให้ผลผลิตดีนะครับก็เลยอยากสิได้พันธุ์มันไว้แล้วก็สิเอา ตอนไว้แล้วไว้ไปปลูกนะครับ มันมันมีอยู่ต้นเดียวพร้อมนะครับสำหรับวิธีการเอ่อมื้อนี้เดี๋ยวสิผมสิเฮ็ดจั่งใดก็ อ่า มาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่สิต้องใช้นะครับก็สิมี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตุ่มตอนนะครับ อ่าตุ่มตุ่มตอนนี้ เฮ็ดมาจากขุยบักพร้าวนะครับขุยบักพร้าวเอาไปแช่น้ำนะครับแล้วก็ ขยำให้พอหมาดๆแล้วก็เอามายัดลงกับเอ่อถุงแกงนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดใหญ่โพดนะครับแต่เพราะว่าผมผมบ่มีถุงแกง <laughs> ใส่ที่มันน้อยกว่านี้นะครับ ก็ยัดพอให้มันเนี่ยครับเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผูกเชือกไว้ ต่อไปก็เป็นเชือกฟางนะครับ เอามาไว้ถ้ามัด ตุ่มตอนตัวนี้เข้ากับกิ่งมะนาว คัตเตอร์เอาไว้ถ้าข่วนครับ พวกเอ่อกรรไกรตัดกิ่งหรือว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับ หามีดอย่างอื่นเอา เอ่อมาตัดแต่งกิ่งก็ได้ ส่วน อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมผสมไว้แล้วนะครับ ตัวนี้สิเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากตัวนี้มีส่วนผสมของกะปินะครับกะปิที่เราเฮ็ดกับข้าวเนี่ย แล้วก็เอ่อ เอ็มร้อยนะครับ ซึ่งอัตราส่วนผมใส่เป็นอ่า หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันข้นคักโพดก็สิเพิ่ม เอ็มร้อยลงอีกจักหน่อยก็ได้นะครับ ก็อ่าสิเอามาไว้สำหรับทา ทาแผลที่เราข่วนข่วนเอ่อใบ บ่แม่นข่วนใบ <laughs> ขอโทษครับข่วนข่วนกิ่งนะครับข่วนกิ่งบักนาวนะครับ สำหรับกิ่งตอนนะครับ วิธีการเลือกกิ่งตอนนะครับ ก็มาเลือกกิ่งที่มันนั่น บ่แก่เกินไปแล้วก็บ่อ่อนเกินไปนะครับ อ่าสำหรับตรงนี้ผมก็สิ อ่าผมผมสิเอากิ่งนี้นะครับ เลือกกิ่งนี้ แล้วก็เลือกลงมาอีก เอาที่มันง่ายๆก่อนนะครับ เพราะว่าผม อ่าถึงทายถึงเห็ดนะครับมันสิเอาไปเลือกกิ่งที่มันอยู่ในเกินไปก็แต่มันก็สิทายทำลำบาก อันนี้กิ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมจะได้สองกิ่งแล้วกิ่งนี้ แล้วก็กิ่งนี้นะครับ นะครับอ่า ความยาวของแผลกิ่งตอนที่เราจะเอานะครับก็จะประมาณ สองเซนนะครับหรือว่าเอาประมาณนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ คว้านให้รอบนะครับ กล่องมันบ่โฟกัส <laughs> เห็นไหมครับ อ่าเขาก็บากลงตรงนี้นะครับบากลงสองฝั่งแล้วก็คว้านให้รอบแล้วก็ขูดเอาเมือกขาวๆนี่อ่าให้มันออกนะครับมันจะมีเมือกขาวๆอยู่นิดนึง นะครับ ครับ นี่ก็คือแผลที่เขาได้คว้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะขูดเอาเมือกขาวๆมันออกน้ำนะครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำยาเร่งรากสูตรที่เราเฮ็ดขึ้นมานะครับโดยที่มีส่วนผสมของกะปิแล้วก็ เอ็มร้อยนะครับ เสียวมาทานะครับทาเราก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับหรือว่าให้มันหมาดๆก่อนนะครับจึงค่อยเอาตุ่มตอนมาหุ้มนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าหลังจากที่ทาแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันแห้งครับหลังจากไอ้ที่รอเวลาตรงนี้ก็ เดี๋ยวสิไปควนกิ่งอื่นไว้ท่านะครับเนาะ ก็กรีดนะครับกรีดตุ่มตอนนะครับจากเอ่อเกือบเกือบถึงก้นถุงนะครับกรีดกรีดพาลงไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็แหวกออกครับ แหวกออกประมาณนี้ครับ นี่ ครับแล้วก็สิไปหุ้ม ไว้กับ แผลที่เฮา แผลที่เฮา ได้ควรไว้ตะกี้นะครับ ครับสำหรับวิธีการ ห่อตุ่มตอนนะครับเฮาก็กรีดนะครับ กรีดจาก ปากถุงฝั่งนี้นะครับฮอดก้นถุงนะครับแล้วก็เอ่อ เอ่อ เกินละแหวกออกบ่ <laughs> แหวกออกนะครับแหวกออกแล้วก็เอาให้มาหุ้มกับแผลที่ ที่เฮาควนไว้นะครับให้อยู่ประมาณกึ่งกลางประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาตรงนี้มาวัดมัดไว้บ่ต้องมัดแน่นนะครับเดี๋ยวเพราะว่าถ้าเกิดมันแตกห่าออกมาเนี่ยมันมันสิเป็นการบังคับหากเกินไปนะครับ แล้วก็มามามัดเส้นนี้อีก เส้นหนึ่งนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตอนกิ่งหมองน้ำครับตุ่มตอนตัวนี้นะครับแผลที่เฮากรีดถุงนะครับผมก็จะเอาไว้ข้างล่างนะครับป้องกันการระเหยออกของความชื้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มัด ไม่ต้องแน่นปานใดนะครับเอาแค่อยู่นะครับ ก็เชือกฟาง <laughs> ก็หาจากเศษๆเหลือๆนะครับ ถุง ถุงห่อนที่เอามาเฮ็ดเป็นตุ่มตอนก็ เป็นถุงที่ใช้ไว้แต่ห่อแก้วห่อกับข้าวไว้ไปถ่ายเฮ็ดงานนะครับมันก็สิ บ่สวยงามปานใดนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตุ่มอื่นที่ผมตอนไว้ เรียบร้อยนะครับ ก็ผมตอนไว้ทั้งหมดแปดตุ่มนะครับ ส่วนมาก <laughs> กิ่งตอนที่ผมเลือกนะครับ สิเลือกไอ้เอาบ่บ่ได้เลือกที่มันไอ้ตามที่ผมแนะนำไว้ตอนแรกปานใดนะครับ ผมเลือกเอากิ่งที่มันยื่นออกมาข้างนอกครับ พอดีว่าผมสิแต่งกิ่งนะครับ เรา เสียดายครับ ถ้าเกิดสิตัดทิ่มนะครับ <laughs> จั่งสอง สอง สองกิ่งนี้นะครับ ก็เลย ผมว่าสิตัดตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าไอ้มันนั่นมันยื่นออกมาข้างนอกโพดไหมครับ เห็นบ่ เนี่ยครับ มันสิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เอ่อกิ่งมัน ยาวออกมาแล้วมันสิหักได้ ผมก็เลย ตอนแล้วก็ว่าสิมาตัดตรงนี้ ตรงนี้เอาไปปลูกนะครับ ถ้าเกิดมันติดรากนะครับ ส่วนไอ้ระยะความยาวที่ว่าเราอะ เหลือไว้นะครับยามสิเอา ถ้าเกิดมันแตกรากแล้วตัดตรงนี้เอาไปปลูกนะครับ ส่วนอ่าจากปลายตัวที่เราตอนไว้อ่าประมาณจักอ่าฟุตกว่าๆหรือว่า เอ่อยาวกว่านั้นจักหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อเวลาเวลาที่มันลงหลุมนะครับสิได้มีใบไว้ในการสังเคราะห์แสงนะครับ มัน <laughs> มันดกโพดครับ แล้วก็ทางในผมก็เข้าไปตอนบ่ได้ ที่จริงไอ้มีกิ่งที่มันสวยๆเหมาะสำหรับตอนหลายครับข้างบน เดี๋ยวมื้อหลังผมจั่งค่อยสิ หา บันได ปีนขึ้นไปตอนนะครับ อยู่นี่ก็ได้กิ่งหนึ่ง ครับ นี่ก็คือกันครับเอ่อเป็นกิ่งที่มัน ออกมาจากต้นนี่ครับ แล้วมันโน้มมาขวางทางครับ ผมก็เลย เดี๋ยวถ้าเกิดมันออกแตกรากผมก็สิตัด ตรงนี้นะครับแล้วก็ทิ้งนี่ก็สิว่าสิ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมันมันออกมาเกะกะเกินไป นะครับ ดกครับดกไอ้ เป็นจักเป็นบักนาวพันธุ์หยังครับ แต่ว่ามัน มันเปลือกบางนะครับ เปลือกบางแล้วก็ น้ำหลายเติบครับก็เลยรู้สึกว่าเสียดายนะครับ ถ้าเกิดไอ้ พี่น้องผู้ใดรู้ก็ท่านใดรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นพันธุ์อิหยังนะครับ เปลือกบางครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ อ่าฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผม เฮ็ดคลิปอิหยังสู่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
เขยอุบล คนเคยหล่อ แต่ตอนนี้ไม่หล่อแล้ว